สวัสดีครับผมร้านA-SOUND SHOP โคราชนะครับผมวันนี้เราจะพามารีวิวเจ้า ดีแม็ก นะครับ เป็นตัว 2020 21 22 นะครับสำหรับรุ่นนี้ใครที่เปลี่ยนจอ Android นะครับ จะมีปัญหารถตัวท็อปนะครับที่จอมาจอเดิมโรงงานจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเปลี่ยนจอ Android แล้วทีนี้เส้นเลี้ยวหรือว่าอะไรต่างๆมันจะหายไปนะครับเดี๋ยวเราพามาดูคันนี้ครับคันนี้เส้นเลี้ยวเลี้ยวตามพวงมาลัยแล้วนะครับผมแล้วก็ โชว์ประตูที่หน้าจอด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราพาไปดูกันที่รถนะครับผมสำหรับเจ้า ดีแม็ก คันนี้นะครับผม คันนี้มาติดชุดกล้อง360องศานะครับผมก็คือเป็น bird view รอบคันนะครับผม จะมีกล้องหน้านะครับกล้องหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็มีกล้องข้างนะครับผมกล้องข้างกระจกซ้ายขวานะครับ แล้วก็จะมีกล้องหลัง ใส่ตรงตำแหน่งเดิมเลยนะครับผมนี่ คันนี้เป็นรถที่สูงมากครับแล้วก็ลูกค้าใส่ล้อใหญ่นะครับแต่วันนี้ใส่ล้อเล็กมาร้านเราครับเดินทางมาไกลต่างจังหวัดนะครับผม เดี๋ยวเราพาไปดูภายรถครับว่า มันพิเศษยังไงครับโดยปกติแล้วลูกค้าถามหากันเยอะสำหรับตัวเส้นเลี้ยวของตัวนี้ครับไม่แน่ใจว่าของเดิมมีหรือไม่มีนะครับแต่คันนี้เราติดตั้งมาแล้ว มีเส้นเลี้ยวให้ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บนรถแล้วนะครับนี่ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับเป็นตัวจอ built-in 360องศาแท้นะครับแถมกล้องรอบคัน4ตัวนะครับ อย่างที่บอกว่าคันนี้ผมติดตั้งมาแล้วแล้วก็เซตตัวเส้นเลี้ยวแล้วก็โชว์ประตูให้ดูนะครับผม เริ่มเลยคือเราเข้าเกียร์ถอยนะครับผม เข้าเกียร์ถอยก็โชว์มารูปแบบนี้ครับเห็นไหมครับโดยปกติแล้วเส้นเลี้ยวจะไม่เลี้ยวสำหรับรถรุ่นนี้ที่เปลี่ยนจอ Android มานะครับแต่สำหรับของเราครับจะเป็นเส้นเลี้ยวครับเลี้ยวตามพวงมาลัย เห็นไหมครับเป็นเส้นเลี้ยวแบบนี้เลยนะครับ เป็นเส้นเลี้ยวเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับอันนี้ สำหรับรถ ดีแม็ก 2020 21 22 หรือว่า มิวเอ็ก ตัวใหม่ครับอยากได้ก็คือทักมาสอบถามได้ครับเรามีชุดสายไฟและกล่องแยกขายนะครับ มาดูตัว 3D บ้างครับ เปิดประตูหน้าซ้ายนะครับ นี่ครับจะโชว์เป็นรูปกราฟิกมานะครับเห็นไหมครับเปิดประตูหลังขวาครับหลังซ้ายครับ นี่ครับเปิดประตูหลังซ้ายครับ ก็โชว์มาแบบนี้เลยเป็น bird view มาแบบนี้ครับ 3D ครับ ปิดประตูครับผม เห็นไหมครับ นี่ปิดประตู สวยงามพอแล้ว แล้วก็นี่เปิดหน้าขวานะครับ แล้วก็ทุกอย่างครับยังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมหมดเลยนะครับ คอนโทรลอะไรนะครับใช้งานได้เหมือนเดิมทุกปุ่มนะครับอันนี้เราเข้าเกียร์ถอยอยู่นะครับปลดเกียร์ก่อน นี่ คำสั่งเสียงครับที่ปุ่มพวงมาลัยเดิม นำทางไปเดอะมอลล์โคราช
กำลังนำทางไปยังเดอะมอลล์โคราช
นี่อันนี้คือคำสั่งเสียงคือใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ อยู่ครบหมดเลยนะครับเป็นระบบแคนบัสสำหรับรถ ดีแม็ก คันนี้นะครับผมลูกค้าหลายคนถามหานะครับไปเปลี่ยนจอมาแล้วแล้วก็เส้นเลี้ยวหายเป็น MU-X ตัวใหม่อะไรประมาณนี้ครับ นี่ก็เป็นคำสั่งเสียงนะครับ เปิดไฟหรี่นะครับผมไฟหน้าจอดบไฟข้างๆติดนะครับไฟข้างสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับผม ถ้าเกิดเราไม่เข้าเกียร์ถอยเราอยากดูกล้องเฉยๆนะครับอยากเล่นกล้องนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นี่กดเล่นก็จะเป็นภาพ 3D แบบนี้เลยนะครับ สามารถดูได้นะครับแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ นี่ก็โชว์มา bird view แบบนี้เลยนะครับฝั่งขวาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับนี่นะครับผมสวยงาม หน้าจอเป็นขนาด9นิ้ว built-in ตรงรุ่นมาพร้อมหน้ากากนะครับปลั๊กตรงรุ่น 100% เลยคันนี้นะครับผมไม่มีการตัดต่อสายไฟตัวชุดจอเลยแม้แต่เส้นเดียว ถ้าเกิดว่าไม่ต้องเป็นจอ360เป็นจอธรรมดานะครับแล้วอยาก ให้เส้นเลี้ยวมีนะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับผม เสียงคันนี้จะเป็น DSP นะครับผม แอปต่างๆลงให้ครบครับแผนที่ออฟไลน์ออนไลน์ครับนี่จะเป็น DSP นะครับระบบเสียงนะครับ แผนที่อันนี้จะเป็นออฟไลน์คือไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับผมเป็นภาพ 3D นะครับ นี่นะครับ ให้ดูภาพ 3D นะครับอันนี้เปิดให้ดู 3D ส่วนใหญ่แล้วอยู่ในกรุงเทพนะครับในที่ตึกเยอะๆประมาณนี้ครับ ว่าตัวจังหวัดอื่นยังไม่ได้อัปเดตมากนะครับนี่จะเป็นรูปแบบนี้เลยครับเป็นรูป 3D นะครับ โอเคอันนี้เป็นออฟไลน์ออนไลน์แล้วก็มี Google Map ให้เหมือนเดิมครับ YouTube นะครับ YouTube Van นะครับผม ไม่มีโฆษณาครับเล่น2หน้าจอได้นะครับ เล่น2หน้าจอจะเอาเล่นอะไรGoogle Map นะครับ อย่างหนึ่งก็แล้วแต่เราจะเลือกเล่นนะครับ นี่2หน้าจอนะครับ กลางคืนสามารถปิดหน้าจอได้นะครับปิดหน้าจอเล่นกลางคืนได้นะครับ ไม่แสบตาเสียงใช้งานปกตินะครับ เสียงดีมากครับคันนี้ขนาดเป็นลำโพงเดิมนะครับยังเสียงดีมากนะครับ เปิดไฟหน้าไฟติดนะครับ กดหน้าจอขึ้นมา นี่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับสวยงามครับสำหรับตัว 2020 21 22 นะครับลูกค้าที่สนใจนะครับหรือว่าอยากแก้ปัญหาเรื่องเส้นเลี้ยวนะครับผมเรื่องตัวปัญหาโชว์ประตูนะครับอันนี้เราก็มีให้ดูสมมติว่าเราไม่ได้เข้าเกียร์ถอยใช่ไหมเราเปิดประตูก็จะโชว์มานะครับด้านขวานะครับ ตรงเป๊ะเลยนะครับ ซ้ายขวานะครับ สวยงาม นี่แอปต่างๆลงให้พร้อมใช้งานครับทีวีออนไลน์อะไรมีครบหมดนะครับจุ๊บนะครับลงให้ครบหมดครับ ก็ส่งงานอีกหนึ่งคันครับสำหรับคันนี้ครับเป็น ดีแม็ก ครับ 2000 แล้วตัวกล้องสามารถบันทึกได้รอบทิศทางครับนี่บันทึกอยู่นะครับรอบทิศทาง นี่ครับรอบทิศทางก็นี่เป็นไฟล์บันทึกนะครับ บันทึกรอบทิศทางเลยนะครับ บันทึกทั้งหมด4ตัว4ด้านเลยนะครับแล้วก็ หน้าจอตัวนี้สามารถใส่ซิมการ์ดได้แล้วก็มี USB ทั้งหมด3ชุดนะครับผมอันนี้จะเป็นสายซิมแล้วก็ USB 2แล้วก็ตรงนี้1ที่นะครับเป็นที่เป็นตำแหน่งเดิมเลยนะครับตรงนี้นะครับ ตำแหน่งเดิม ให้ดู นี่เป็น USB ที่เสียบอยู่นะครับสมมติว่าเราดึงออกนะครับ นี่ USB 2ก็หายไปนะครับนี่เป็น USB ที่เรามาใส่ลองให้ลูกค้าดูนะครับผม นี่สวยงามมี Apple CarPlay ไร้สายนะครับตัวนี้CarLink แบบไร้สายนะครับไม่ต้องใช้ สายนะครับเป็นนี้เป็นตัวไร้สายแล้ว โอเคนะครับสำหรับเจ้า ดีแม็ก 2021-22 ครับสวยงามมากครับนี่ ผมยังชอบเลยครับ สีรถปรับเปลี่ยนได้นะครับ สีรถนะครับปรับเปลี่ยนได้รุ่นรถก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ เสียดายอย่างเดียวครับยังไม่มีรูปกราฟิกของ Isuzu นะครับเข้ามานะครับให้เดี๋ยวมีอนาคตอาจจะมีเข้ามาลูกค้าที่เคยติดไปสามารถเข้ามาอัปเดตกับเราได้ฟรีนะครับผมขอให้ว่าโรงงานมีอัปเดตมานะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับเป็น จะเป็นพวกโตโยต้าพวกฟอร์ดถ้าส่วนใหญ่อยู่นะครับเป็นรูปกราฟิกนะครับผม โอเคนะครับผมสวยงามอีกเป็นอีกหนึ่งคันครับสำหรับใครอยากได้สินค้าแบบเทพๆแบบนี้ก็ทักมาสอบถามได้นะครับผมเปิดประตูหน้าเปิดประตูหลังด้วย นี่ประตูหลัง โอเคครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ